พี่เงาะอ่ะ
อืม เนาะ อ่ะ พัด
เจอทั้งเช้าเจอกันทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
เจอกันอีกแล้ว จะไปไหนใช่เพิ่งกลับมา
สยามต่อ
อ๋อถึง
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
จะมาปะเนี่ย
พรุ่งนี้จัดอ่าฮะ
แต่จริงใช่ป่ะพี่มิ้น
พรุ่งนี้จัดจริงๆเอาตอนเช้าไปนั้นเออตอนบ่ายไปเป็นพิธีกรของงานอะ True Music Studio ก่อนที่เดิมแหละแล้วก็มานี่
อัดใช่ป่ะลูก
เจอกันบ๊ายบาย จ๋า
อัดใช่ป่ะลูก
ค่ะ สองเทป เพิ่ง
พรุ่งนี้บ่ายเหรอ
บอกเมื่อกี้เลย
งานแทรกเหรอ
อ๋องานแทรก
ก็เสร็จ ก็คงรีบลนมาเหมือนครั้งนั้นอะ รีบขับมารถคงติดหน่อยแถว แถวลาดพร้าวเท่าไหร่เนี่ย
ไฮเก้นนั่นเหรอ
อืม คุโรบุตะหายไปไหนอะ พี่ เห็นคุโรบุตะไหมอะ เห็นน้องแมวไหม น้องแมวอะไม่เห็นเหรอ ใครเอาไปกินแล้ว
พี่พิมพ์โรบิตะเจอ
โรบุตะ มันจะหนาวอีกแล้วนะ
เปลี่ยนตัว
อังกอร์
อืม
นี่คิดสดใช่ไหม
น่ากลัวกว่าตัวเล็กตัวที่เลี้ยวอีก
อังกอร์
อะไรวะ
อังกอร์ไปแล้วนะ อ๋อได้รู้แล้ว ไอ้โรบุตะเนี่ยตอนเช้ามันทำเป็นตัวเล็กเนี่ยมันแปลงร่าง
นะ แปลงร่างเป็นนางกออ๋อ
อังกอร์
เจอแสงแดดแล้วแปลงอย่างนี้เหรอ
โอ้โหสุดยอดจริง
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด แล้วมันก็มาเป็นอังกอร์ แล้วตอนเย็นเป็นอีกตัวนึงนะ
สีดำอะนะ
คมแฝก
มา นึกชื่อช่องเจ็ดทั้งนั้นเลยมาเนี่ย
เราต้องดูจากสีขนมันก่อนเราจะได้นึกชื่อออก
ไอของหวานคืออะไรอะที่ลงอะ น่ากินมากเลยอะ
มันชื่ออะไรอ่ะเล่นไม่รู้ชื่อ
ไม่เอาเป็นแบบผลิตภัณฑ์มันคืออะไรอะ
อ๋อมันคือวาฟเฟิล
ขออีกที
วาฟเฟิล
อ๋อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
วาฟเฟิล มีช็อกโกแลต แล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะแล้วก็มันจะมีผงขาวๆอ่ะ ผงขาวๆโรยโรยโรยแล้วก็จะมีวิปครีมอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงหัวมุม ไอพี่คิวสวัสดีค่ะ โอ้ย อยากได้อ่ะ
ยูเอฟเป็นเหรอ
ใช่แต่ไม่ใช่
รู้ว่าไม่ใช่ พี่กัน
พี่คิวมาสยามใช่ไหมคะ จากสยามใช่ไหมคะ เพิ่งไปสวัสดีปีใหม่มาค่ะ
ดูมันน่ารัก
ดีขึ้นแล้วค่ะพี่คิวขอบคุณค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย อ๋อ อากาศดีแว้นสนุกเลยอะ
ขี่จักรยานก็พอเน็ตอะ
ไม่เอา
นิดดูดิ
อยากได้
น่ารักวะ
น่ารัก
ที่กูยืนคุยกันอะรู้เรื่อง
save แล้ว save แล้ว save แล้ว
อ๋อ
ในรูปในเครื่องนี้เรามีแต่รูปที่พี่อัพอะ ก็ save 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 อะ แล้วตาหายไปไหนเนี่ย อ๋อเอออย่างที่ได้บอกแหละลืมไป
เอาตัวเมื่อกี้ไง
ใช่อังกอร์ จริงๆนะมันเจอตอนเช้าอังกอร์เอ้ย ฮัลโหล เด็กน้อยเด็กฝรั่งอยู่ในรถ อยากคุยใช่ไหม speak กันไหมล่ะ
เอาดิ
Hey you
ฮะ
จบสนทนาตรงนี้ อะไรล่ะ
ไม่ได้แล้วเนี่ย
อุ้ยเมื่อกี้นะฝรั่งอ่ะทักในร้านขนมหวานนั่นแหละ
ว่า
พี่อ้ำ
ฝรั่งจะทักได้ว่าพี่ ไม่ฝรั่งนี่ก็กำลังออกหันมาฝรั่งเดินเข้ามา hello hello ใครวะอ๋อแล้วเขา hello เนทแล้วเขาก็ยิ้มให้เนท
เห็นนี่สวยอะ
ใช่
อันนี้ตอบว่าอะไร
ก็ hi
ฮะ
ให้ไหมวะให้
ให้มันจริงให้มันจริง
ไม่ตอบไม่ตอบ ไม่ตอบไม่ตอบ เราไม่อยากคุยนาน เดี๋ยวเขาจะแบบ ถามนู่นถามนี่เราจะแบบเดี๋ยวคุยเพลิน
เสียเวลาเดี๋ยวไปงานทำงานไม่ทัน
ใช่ไม่ทัน จริงเราแบบคำศัพท์เยอะมาก
ไม่คุยไปคุยมาหนูคุยไม่รู้เรื่องกับเขาไง
<laughs> แล้วก็ซึกกระตุกใจเขา
ยุ้ยปากซอยนานเลยป่ะลูก
ปากซอยอะไรของยุ้ย
รู้รู้ จะเข้าปากซอยก่อน ตั้งตัวค่ะ
เอา
เข้ามันได้
ทำไมเปิดไฟเร็วจังอ่ะ
เห็นเนสอยู่มั้ง
กูกลัวแล้วถ่ายรูปมึงไม่เห็น
โอ้ยทีวันต้องการไฟล่ะ พี่ยุ้ยอยู่ไหนแล้ว
พี่ยุ้ยตัวพี่ยุ้ย
แต่รถจะไม่ติดนะข้างนอก
ไม่ติดเลยพี่ยุ้ย
ไม่ติดเลย
ดีแล้วแหละอย่าให้มันติดเลยขี้เกียจขับรถแหมรู้อย่างนี้นะพี่น้ำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่บอกว่าถึงทุ่มนี้จะได้ไม่ต้องเอารถมา
อ๋อเออว่ะ
ส่วนดีขี้เกียจขับ
ทำไมเขาเลื่อนเวลาให้หรอ
เราไม่ได้ขับนานฮะ
เขาเลื่อนเวลาให้หรอหรือว่าเราเร็วเอง
ไม่ใช่คือเขากะเวลาเผื่อไว้ไงว่าน่าจะถึงทุ่มไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่โนมาไหมอ่ะ พี่โน
เอาอยู่เหรอ เราตั้งใจถ่ายรูปอยู่พี่อาศี ไม่มีเบลอนะ
เอาเข้าไป
เหรอ
ใช่ของพี่นงไม่มีเบลอสักรูป
ไม่จริง ไม่จริงไม่เชื่อ
จริงๆ
ไม่เชื่อ
ไม่มีฟรุ้งฟริ้ง
ของพี่ว่าพี่อีกแล้วแต่
ไม่ได้ว่า
วันนี้ของพี่ไม่มีฟุ้งฟิ้งนะคะชัดเจน
ใช่
เฉพาะวันนี้ฮะ
กลางวันชัด
กลางคืนละคะ
กลางคืนฟุ้งฟิ้ง
<laughs> ดีแล้วได้ทั้งสองแบบอะ
มันมีหลายมิติ
นั่นไง
ปะทองอีกแล้ว
แต่ไม่ไหวจริงๆวันนี้แบบ เหมือนจะไม่กินข้าวพรุ่งนี้อีกได้เลยอะ
แล้วพี่ต้องกลับไปเก็บร้านนะ
ปิดร้านเหรอคะ
ซุ่มแต่เท้า
ใช่
แล้วตอนนี้ใครดูอยู่คะ
ปิดสนิท
อ๋อปิดมาเลย
นี่พี่ซีเอามาจากร้านเลยเหรอหมายถึงว่าพอน้องทวิต
ใช่ เนทวิท บอกว่าจะไปช่องเก้าพี่ก็ออกมาเลย
แต่ขายหมดแล้วมั้ง
ก็มาหมดก็จำก็หมดอะ
เดี๋ยวก็หมด เนี่ยสีกำลังอร่อย
ต้องรีบมาไงจะกลับบ้าน อาทิตย์หนึ่ง
อ้าวเหรอ
ใช่มุกพรุ่งนี้มา
กลับวันไหนคะ
กลับวันพุธ
พุธ
ใช่
พุธคือวันพรุ่งนี้
ไม่ใช่
พรุ่งนี้อังคารจ้ะ
ใช่
ใช่ ก็ไม่กลับวันพุธ
แต่วันที่ปิดวัน14วันพุธไง
กลับตอนเย็นหรือตอนเช้า
C B R G to the bank ไอ้จะบอกไอ้
ต้องอยู่ ตอน
น่ะ
เหี้ย
ฮะ
พรุ่งนี้มาได้ไงเมา
ซ้อมซ้อมซ้อม นกอะไรเนี่ย นกกาเหว่า ยังไงวะ วาววาว
ตั้งแต่เป็นหมอนิ่มนี่สังเกตสัตว์โลกแล้วเนี่ย
เอาสว่างเรา
เออ
พี่อยู่ไหนคะ อยู่ซอยนี้ใช่ไหมคะ
อยู่ไฟ
อ๋อ นู่นนึกว่าอยู่ซอย
จะมาทางเขาปะ
นู่น น้ำออก ฮัลโหล มา
ช้างช้างเหรอ
มัน error อ่ะ แล้วมันก็เด้งออก เราลองหาคู่ หน้านี้หน้าหนาวมันต้องการความอบอุ่น
พี่ฟังรู้เรื่องหมดอะทั้งแมวทั้งนก
เออหมอนิ่มนี่
<laughs> บอกแล้วตั้งแต่เป็นหมอนิ่ม
ตั้งแต่เลย
ใช่ กำลังแบบศึกษาอยู่ เนี่ยมดที่ไต่อยู่หลังเสาตอนนี้ก็คุยกันอยู่นะ
เขาว่าไงอ่ะ
ฮะ
เออ
ไปหาอาหารกัน
หืม
ยังไงบุตะ ใช่อังกอร์
แค่เสียงนี่รู้แล้วเหรอ
ว่าวเป็นเพื่อนกับอังกอร์
อ๋อ
ตามหากันอยู่
ออกมาพร้อมกันเวลาเดียวกัน สร้างสรรค์เนาะ
ถึงอะไรนะ
อืม
ค่ะ
ลองยืดสายเต็มที่ลูก
พี่ยุ้ยมืดหรือเปล่า
ยืดไปยืนฝั่งโน้นลูก
มืดไหม
คุณครูยืนฝั่งโน้น
ยังงงงงอยู่
พี่ยุ้ยค่อยตั้ง
ต้องให้คนถ่ายบอกนะ
มาแล้วไม่ต้องเรียก เอาเงียบเลยเห็นไหม
เขาคุยรู้เรื่อง
เอา
ดื้ออีก
ถ้าคันนี้ถ้าเน็ตออกเอาคันนี้เข้าแทนเนี่ยใช่ป่ะคะ
ไม่รู้ว่าพี่กั๊กเลยหรือเปล่า
ยังไงดี
ออกตอนไหนก็บอกพี่ด้วยนะพี่เขาออก
เอาตอนนี้ค่ะ
แซวแหม
ว่า
ว่าขายาวก็ดูมุมที่ถ่ายสิ
อ้าว
แต่วันที่นี้ไปอ่ะยาวมากเลยอ่ะ
ยาวมากดูรองเท้าเน็ตด้วยค่ะ
ใช่ก็ใช่ไงรองเท้าก็ยาวแล้ว
ไม่ใช่ แต่วันนั้นน่ะขายาวจริงเพราะกางเกงมัน
เกงขายาว
ใช่
เออ
แล้วมันรีบ
มันฟิตมันฟิต
มันแบบมันเป็นเดฟ เป็นเดฟ
มีตัวเครื่องด้วย
มันเดฟมาก
คู่นั้นมันสูงกี่นิ้วน่ะ
โอ้คู่นั้นสูงมากเรียกสูงมากคู่นั้นสูงมากๆคือเตะตายเลยอะ
สูง
โอ้โหยกไหวเหรอ
แล้วแบบ
ใครตาย
เนี่ยจะตายก่อนคือยกอะตายแล้ว คือมันสูงข้างหน้าแล้วแบบ
ใช่พี่
เป็นตึกอะค่ะมันคือส้นตึกเลย
ตึกอ่ะ ใช่ นึกถึงพี่เคตอนใส่รองเท้าอ่ะลงวูบในบ้านเห็นปะ
<laughs> แรงฮัลโหลพี่เค
เลยยิ้ม
เขาไปถ่าย MV กันยังไม่เสร็จเลยมั้ง ป้า ของใครคะ โอเคได้ค่ะ รอเขาไปก่อน
เราก็ไปก่อน
เนเพิ่งรู้
ว่า ตั้งเด็กเป็น
ว่าหมายเลขที่เนประกวดตอนเด็กก็คือหมายเลข7ตลกอ่ะ
เทพธิดานะ
หนูน้อยแฟรี่คิด
อ๋อเหรอ
เอาเหรอหนูน้อยผ้าสิ้น
ฮะ
กวนหนูน้อยผ้าสิ้น
ไม่ใช่หนูน้อยแฟรี่คิด นั้นไปถ่ายที่ร้านถ่ายรูปเลยนะน่า อัดกรอบอย่างดี ถ่ายมาจากกรอบอีกทีนึง
ใหญ่เชียว
ใหญ่มาก
อะไรใหญ่ฟัน
ตั้งอยู่กลางบ้านเชียว
อ๋อฟันเน็ตหรือรูปใหญ่
รูป
ลูก
มันยิ้มหุบปากนี่
ฟันหนูอ่ะไม่ฟันเนสตอนนั้นอ่ะถ้าเนสไม่ยิ้มไม่มีใครรู้ในฟันเหยินนะ
ใช่
คือถ้าเนสหุบปากปากเนสจะแบบ แต่ก่อนปากเนสก็เล็กมากแต่คือเงี้ย หุบได้แล้วแต่ถ้ายิ้มมา
<laughs>
ทำมันออกมาหมดเลยอ่ะคือแต่ก่อนเนสก็เลยแบบไม่กล้ายิ้มอ่ะเนสก็ยิ้มแบบ อย่างนี้พอในกะอายฟัน แต่ตอนนี้ได้ยิ้มได้แล้วค่ะ นี่อยู่มั่นใจ110 องศา อังก็
อืมมีการเต็ม
ยิงอีก อุ้ยสีก็ไม่เท่ากัน มีคนเยอะจังเลย พรุ่งนี้ มีสัมภาษณ์ กี่โมงสัมภาษณ์ที่บ่าย บ่ายสอง ก็เสร็จไม่น่าเกินก็เสร็จประมาณ6 โมงอะค่ะ แล้วก็ขับมานี่ต่อเลยใช่
มานี่เลย
ก็ต้องเตรียมของแต่ ของที่ตอนเช้ามีเวลาอยู่ ออกกำลังกาย
ห้องรอพร้อมใช่ปะ
เอา กรีเลย รถใครอะ อ๋อ
ทำไงดี
สวัสดีค่ะ หนูค่ะ ใช่ กลับแล้วเหรอคะ ยังไม่กลับเหรอคะ โอ๊ย ให้พี่เขาเลื่อนอะไรก็ได้อ่ะ
เอาแล้วคันไหนเนี่ย
นี่ค่ะในคันนี้ค่ะใช่ เข้าต่อเลยใช่ไหมคะ
ไปยังเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อ๋อไปแล้วค่ะ
ไปถ่าย
ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
ขนมที่ต้อง
สวัสดีค่ะ